สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเบิงประกวดควายสนามร้อยเอ็ดพี่น้องบื้ยควายงามล้วนๆเปิดคลิปกับควายงามล้วนๆพี่น้องมีแตะตมงามพี่น้องป้าดจะเสียวตัวใดก่อน ลุยพี่น้องงามอีหลีวันนี้ควายงามควายสายพัฒนาเข้าตลาดเยอะพี่น้องเนาะเยอะมากเลยพี่น้องเนาะมีตามงามพี่น้องเนาะ อุ้ยหอยโองใดมากกะงาม สายเผือกสายดำอันนี้โตผูกะงาม ขายไปแล้วปะครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่อยู่ครับ
อยู่อยู่เนาะ
สีของผม
โอ้ เพื่อนมาฉีดเพื่อนมาฉีดด้วยปาดพี่น้องสายใดเหรอ
ตัวนี้เป็นลูกเพชรสยามครับ
เพชรสยามเบิ้งขาพี่น้องปาดขาพี่น้องบักพร้าวเพิ่นหน้าตากระบาลเขาเปิดกว้างดีเนาะสิบเอ็ดเดือนสูงร้อย
ร้อยสี่สอง
สี่สิบสองนี่พี่น้องปาดเบิ้งทั้งหน้าก่อนพี่น้องมันคืองามสิพี่น้อง ปื๊ดปาดโทเพิ่นฉีด <laughs> เวียดสิเอาละแต่ว่าบ่ทันใดกันเบิ้งท้ายเพิ่นพี่น้อง สวยอีหลีงามอีหลีพี่น้องเนาะ สายเพชรสยามนี่พี่น้องพูดอ่ะงามแห้ง
รับประกันดีเอ็นเอ
รับประกัน ดี เอ็น เอ บื้ยพี่น้องงามอีหลี
กล้วยครับ
ควายใหญ่เนาะสายใหญ่สายงามเปิดไว้จะไหนเฮา
เปิดไปหกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาพอพันเลยพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์อย่างเดียวหกสิบห้าบ่ธรรมดาเบิ่งแข้งขาเบิ่งตนตัวพี่น้องงามอีหลีเป็นวัวก็เป็นควายสายพัฒนาสายสวยงาม สายพอพันธุ์พี่น้องเพชรสยามสายเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดพ่อพันธุ์อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรบันลูก
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับ
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
พ่อพันธุ์เด้พี่น้องนี่เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์อย่างเดียวเลยเพราะว่าเพิ่นรอพี่น้องรอคักรอคักสีสันตนโตดีเบิด อดสุดยอดเลยเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์โทรมาเบอร์นี่พี่น้องเนาะมาต่อรองเอา มาเบิ่งสายแคะของผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องอู้ควายแคะเด้พี่น้องเนาะควายแคะควายใหญ่มีเบิดถูกควายของหอยโองมื้อนี้พี่น้องป้าดหอยเอกหอยโอง เป็นสายประกวดเบิดล่ะพี่น้องพี่นะของเพิ่นพี่น้องงามเบิด อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งควายงาม
คิดอยู่เลยคิดว่ามันจะเต็มรถเต็มรถ
ตัวนี้ยังแม่สาว
แม่สาวแม่สาว ของเสียองค์ป้า แม่นควายหรือแม่นสร้างเสียองค์ <laughs> มันคือใหญ่เลย ป้า
ของทราบ
โอ้บอกของหอยซ่าวันนี้ป้าโทษไปใส่ละหอยซ่าไปใส่ละ เออ แค่ของของลูกบ่หรือว่าแมน
ของเจ้า
ของเสียองค์คือกันของเสียองค์คือกัน หอยองค์อันแค่นี้จักบาท
แค่นั้น สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันแม่พันสายแขะพี่น้องเนาะของแปลกพี่น้องเนาะสายแคระสามหมื่น
ไอ้บ้องไม่ได้ยินได้
สายแคระนี่พี่น้องเนาะ
ลูกมันออกมาซ้ำเนี่ย
เออเออ แห้งแคระ แห้งเตี้ยแห้งแพงพี่น้องเนาะแห้งเตี้ยแห้งแพงงามได้บ่เป็นแคระธรรมดาแคระงามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น งามเป็นแคระแม่พันธุ์สายแคระงามๆได้ลูก งามครับตีบ่เสียองค์โอ้ลูกงามงามลูกตัวแม่งามงามเพิ่นว่าพี่น้องเนาะสามหมื่นกับแปดพันห้าพันเนาะสามหมื่นกับห้าพัน
แปดเดือน
โอ้ได้ลูกแปดเดือนเพิ่นว่า
ซ้ำรอรถ
เออ อ่ะใส่พอแค่นี้แห้งเตี้ยลงพี่น้องแห้งเตี้ยแห้งแพงควายแคระเพิ่น อันเผือกกับดำแมนอยู่บ่เสียวง
ตัวน้อยบ่
น้อยๆ แมน
ตัวนั้นแยกแยกแยกแมวไว้แล้ว
เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวนั้นมันหมื่นห้า
หมื่นห้าตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้นสองหมื่นสอง
สองสองเดี๋ยวผมสิทายทำทำให้เบิ่งได้พี่น้องเนาะหมื่นห้ากับสองสองนี่สองสองพี่น้องพี่น้องโอ้สายดังเด้เดี๋ยวผมสิถามสายเพิ่นพี่น้องเนาะสิถามสายให้งามงามพี่น้องสองหมื่นสองพันสายดัง แม่พันธุ์ดีเพิ่นแยกแม่ไปแล้วตัวนั้นหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันสายเผือกแม่คือกันนี่พี่น้องเป็นแม่สายเผือกงามงามหมื่นห้าสายดังของหอยองค์นี่บ่ต้องห่วงคุณภาพจากคอกปิยวัฒน์ฟาร์มเพิ่นพี่น้อง ตะการพืชผลบุราชธานีคอกมาตรฐานเพิ่น อ่ะ คอกองค์สิ่งเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่าปิยวัฒน์ฟาร์มราคาอ่าซื้อฟาร์มเพิ่นพี่น้องเนาะ สองหมื่น หนึ่งหมื่นห้าสองสองสองห้าอ่าหนึ่งห้าพี่น้องสองตัวแม่ใหญ่ของหอยซ่าเดี๋ยวผมสินำหาเพิ่น อ่ะว่าเพิ่นเปิดเท่าไหร่อ่ะตัวนี้สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่แค่เดี๋ยวมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยองค์เพิ่นเนาะ อ่ะ ควายงามเบิดเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ควายงาม โอ้ยควายนี่ของหอยซ่านี่บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะผมทายถ้ำให้ก็ได้พี่น้องเนาะทายถ้ำไปเดี๋ยวเห็นหอยซ่าผมสิขออนุญาตเพิ่นแม่นี่นี่โอ้ยพี่น้องสูงอยู่ร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า บวกพี่น้องสี่สิบห้าบวกยาวอาลาดต้นโตแม่สาวสายดังเพิ่นพี่น้องว่าแม่นสร้างเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นเปิดไว้ผมกะว่าประมาณหกเด้อพี่น้องเนาะหกถึงเจ็ดเนาะหกถึงเจ็ดหมื่นเดี๋ยวสิเท่าใดผมสิผมสิถามเพิ่นให้แต่ว่านี่เบิ่งไว้ซะก่อนเบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตายังน้อยๆอยู่พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ อู้แม่พันธุ์สายดังเลยพี่น้องเนาะแม่พันธุ์แม่สาวเด้อพี่น้องสาวหน่อยของหอยซ่าเพิ่นอันนี้ของหอยโอ่งเพิ่นสองหมื่นสองราคาหมื่นห้านะเดี๋ยวสิขออนุญาตเอาน้ำเบอร์เบอร์โทรหอยเอกได้สบาย อ่านี่มาทางสายเขาของหอยเอกเบิดพี่น้องนะตัวผู้ ตัวแม่แม่ลูก ของหอยของหอยหมูหอยเอกเพิ่นพี่น้องเนาะมีแต่ควายงามของเพิ่นพี่น้องทางพี่เนาะมามา มาเบิ่งพี่น้องเนาะ
แล้วก็ผมสิขึ้นผู้ท้ายนี่แหละ อาจารย์สวัสดีครับ
<laughs> อ้าวสวัสดีครับห้อยเอกบาทนี่ห้อยเอกได้มาจากโตมื้อนี้
ได้แม่ลูกครับอาจารย์
แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกกันเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดสิบห้าบู
แม่แม่ท้องสามเดือนนี่ครับอาจารย์
๊ แม่ท้องสามเดือนลูกกับลูกแม่
ลูกภูครับ
โอ้ลูกผู้เนาะป้าลูกจะมางามเด้อพี่น้องลูกพ่อใด
ลูกเพชรสยามครับ
เพชรสยามเด้อพี่น้องลูกเพชรสยามงามงามพี่น้องลูกเพิ่นงามงามแม่ท้องแล้วสามเดือน
ครับ
ใส่พอได้ไหม
เพชรสยามมันก็ครับ
เพชรสยามคือเก่าเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สองตัวสามหัวใจเจ็ดสิบห้าแม่สูงร้อยสี่สิบได้ป่ะ สี่สิบได้เลยพี่น้องบุ้ยแม่เพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเจ็ดสิบห้าเป็นควายงามเพิ่นพี่น้อง ควายงามเพิ่นงามงามพี่น้องพูดอ่ะแม่บักใหญ่งามเพิ่นลูกชายงามงามพี่น้องมาเบิ่งลูกชายเพชรสยามในท้องกับเพชรสยามผู้แล้วต่อไปแม่เพิ่นว่าเบิ่งถ่ายลูกเพิ่นพี่น้องป้าด เบิ่งถ่ายลูกเพิ่นพี่น้องป้าดงามอีหลีพี่น้อง สายเพชรสยามเพิ่นงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะงามลูกชายงามแม่ใหญ่แม่ท้องแล้วสามเดือนเปิดไว้เจ็ดสิบห้าแม่ลูก เบิร์ดแล้วบ่ห้อยเอกแม่นบ่นี่ บ่แม่นเนาะอ่ะเบิร์ดแล้วเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเอก
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดห้อยเอกร้อยเอ็ดเพิ่น อันซุ่มผูกไว้ของผู้ใด
ของไอ้โอ่งเนี่ยครับของไอ้
โอ้ โอ้นี่บ่เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาโอ้เพิ่นซื้อกันล่ะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเนาะ นำเสนอตัวได้แน่มื้อนี้มีนำเสนอบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่โอ้มื้อนี้บ่มีเพิ่นซื้อเพิ่นขายกัน
สิบเจ็ดแล้วขายหรอ
ศิลาขายของหอยองค์ศิลาขายของหอยองค์
ไอ้ถามมันก็บ่ซื้อ นี่นี่เขาไว้ห้าม
อันของผู้ใดนี่
อยู่อยู่ขวากหลายตัวอยู่
ของของผู้ใดนี่ หอยซ่า
ของไอ้ผู้ซอยเวครับ
โอ้ซอยเว่ซอยเว่
ไอ้เพิ่นให้สิบหกขายวะ ไอ้องค์หมื่นหกขายบ่น้องถาม
มือไปไปยังมา ไปเข่าหน้ามา
เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรอง
คุยคุยเรื่องขายคุยเรื่องขายถึงไปดังขายถึงเกาหลีบ่ดิ ขายถึงเกาหลีบ่ดิ
ควายงามเปิดพี่น้องบรรดาควายงามเปิดพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังขายกัน งามงาม งาม ควายงามมีแต่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าของหอยซ่าเดี๋ยวผมสินำหาเพิ่น ควายใหญ่ควายงามควายสายเพิ่นนาเพิ่นพี่น้องโอ้บักกูของผู้ใดเนาะตัวผู้ของผู้ใดเนาะพี่น้องพอพันธุ์ก็มี คือพอพันธุ์ใหญ่ของหอยหมูบ่พี่น้องเนาะของหอยหมูบ่พี่น้องเนาะ อ่ะหอยหมูกำลังจูงมาของผู้ใดเนาะนี่แม่สาวหน่อยงามของหอยหมูบ่นี่ งามงามพี่น้องเนาะของหอยหมู งามอีหลีพี่น้องเนาะ
เขาให้ค้าขาย ซื้อเท่าไหร่
ครับผมจักบาท เปิดไว้จักบาท
สี่หมื่นแม่จ้ะ
สี่หมื่นโอ้ยควายงามเปิดพี่น้องบ่เอาเบิดเปิดไว้ซื่อๆโอ้มีเอกสารพร้อมมีเอกสารสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกคุณว่าโอ้ลูกของ
เดี๋ยวมันมีใบดิ อันนี้อันนี้อันนี้
นี่บ่
อ่านบอกว่าเอาอ่านกันนะ
ตัวใดพอเพิ่นอันนี้บุญบารมี บุญบารมีเบิ้มพันล้านตัวลูกเบิ้มบ่นี่
แม่น
ลูกเบิ้มของอ่าของบุญบารมีเพิ่นพี่น้อง
โอ้
เบิ้มพันล้าน
ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้
ปังแปรริ้วนี่บ่ป้าปังบ่
เออเออแม่นลูกปังนี่แล้ว
โอ้ลูกป้าปังลูกป้าปังพี่น้องตัวนี้ลูกป้าปังพี่น้องลูกป้าปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเนาะ
แม่มันก็จะซื้อ
สุดยอดพ่อพันธุ์ สายตะวันออกพี่น้องเนาะป้าปังแปดริ้วพี่น้องเนาะเป็นแม่พันธุ์อ่ะ พี่น้อง เปิดไว้ซีซื่อๆเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ซีซื่อๆพี่น้องสายดังเปิดไว้ซื่อๆเพิ่นว่าเปิดไว้บ่เอาเบิดดอกเพิ่นว่าอ่ะเอาเอาเลยเอาเลยครับผมอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายดีต้นโตดีสีสันดีพี่น้องสีดีดีเพิ่นพี่น้องเพิ่น ควายงามเพิ่นพี่น้องงามเพิ่นพี่น้องควายงามสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้เปิดไว้ซื่อๆบัตรเอาบ่เท่านั้นดอกเพิ่นว่าอย่าให้เบิด คันให้เบิดก็เสียวเพิ่นว่าหน้าตาสวยอยู่พี่น้องตาข้าวเพิ่นอ่ะสี่หมื่นซื่อๆมีอีกบ่ทั้งใหญ่ๆ
อันมูนี่ล่ะขายมาแล้วอาจารย์
โอ้ขายเบิดละบักผู้ใหญ่ขายไปเท่าไหร่ผู้ใหญ่
ซื้อแน่ขายแน่มีบางไงหน่อยว่าหาพันหาร
น้อยๆนั่น
เออ
โอ้บ่ได้ขายเป็นบ่นั่น
เปลี่ยนแต่ว่า
โอ้ หาน้อย
โอ้มันเกินเนื้อบ่เด้
โอ้เนาะ
แม่นหาพันหา
ห้าห้าพันห้าได้พี่น้องตัวนี้หน่อยนั่นเนี่ยตัวนั้นห้าพันห้าเพิ่นแยกแม่ไปพี่น้องห้าพันห้าของห้อยหมู
อาจารย์เอาออกมาไทยยูทูบเดียว
โอเคอ่ะ ตัวนี้สี่หมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอามันจับไว้
เขาขายแล้ววะอาจารย์
เฮ้อขายล่ะโอ้โหขายแล้วอ่ะเอาเท่านี้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
กล้วยมันเหม็นเหมือนแม่อาจารย์กล้วยหลายครับยัง
เสี่ยหมูจากร้อยเอ็ด งามเนาะมีแต่งามผมถ่ายทำมาแต่ว่าบ่ทันหูราคาแจ็คโต
เออ แมนแมนมันเป็นกล้วยเขาเนี่ยมาฝาก้ผูกก็รถคันเดียวเงินกับบ่ได้เห็นเสีย
โอ มาฝากน้ำเนี่ย <laughs> ขั้นว่าควายงามมานี่โลดโอ้ยบักใหญ่บักใหญ่กับบ่แมน
แมนมานี่โลด
อ่าตัวใหญ่กับบ่แมนเขาเสียวเขาเสียวงามๆอยู่แล้วเอ้า ย่างต่อพี่น้องเนาะ หาย่างเข้ามาทางผีพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศทางผี บ้านสว่างชาแนลนำเสนอควายงามเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งควายเลี้ยงเฮาบาดนี้ควายธรรมดาควายบ้านๆเฮาพี่น้องทางผี อ่ะย่างมาทางผีพี่น้องเนาะ ไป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  เบิ่งตลาดนัดชมพูบุตรร้อยเอ็ดเฮาคือเป็นจังซี่พี่น้องว่างหลายได้ขายกันดีบ่พี่น้องเนาะได้ขายกันดีบ่เนาะ อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองสายเผือกพี่น้องเนาะแม่เผือกกำลังต่อรองเวียดกำลังต่อรองเนาะ ตัวใดต่อรองผมก็บ่กล้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งควายบ่หลายพี่น้องเนาะควายบ่หลายคนซื้อหลาย ขออนุญาตครับได้ขายแล้วบ่ครับนี่
บ่
เปิดจังไดครับผม
เปิดไว้สามสิบห้า
สามสิบห้าเป็นพอ เอาไปเป็นพอพันธุ์ใดพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นกระบาลเพิ่นใหญ่พี่น้องเนาะเปิดเขาเปิดดีแล้วก็เขาหน้าเขากว้างแข้งขาบักพร้าวกว้าง อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องเนาะเป็นสายพอดัง นะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าสายพอดังสายพอหลอดแหละพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้เนาะได้เลยสี่สิบห้าพุ่นเนาะสูงเลยพี่น้องเป็นควายพอพันธุ์ใดเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอขั้นพอคุ้มฝูงใดเปิดไว้สามสิบห้า สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อู้เวียดให้เท่าไรแล้ว
ให้สองพัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ควายตัวบักใหญ่ <laughs> แบบนี้ต้องเปิดไว้หลายๆ <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ถ้ามีคนสนใจศูนย์เก้าห้า
เก้าห้า หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
สี่สี่เก้าแปด
สี่สี่เก้าแปดเพิ่นมาจาก
มาจากพลทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะโพนทองร้อยเอ็ดฝากไปหาพ่อเล็กโพนทองนี่เด้อโพนทองเฮาพ่อเล็กบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อไปยังไดเนาะพ่อเล็กคิดฮอดคิดถึงอยู่ <laughs> อ้าวโพนทองเฮาเป็นยังไงน้ำท่า ดีอยู่บ่ใครแน่อยู่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมันมันอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งอันนี้เพิ่นบ่ได้กันนี่นี่ผมว่า อ่าซีได้บ่เพิ่นบ่ได้กันอ่ะ ขออนุญาตลูกสะดวกบ่เนาะ อันได้ค่ารบจักบาท <laughs> บ่ได้ค่ารบเอานี่แม่บาทนี่เฮา นั่นแน่มาอีกล่ะ อย่าฟ้าวฉีดเด้ออย่าฟ้าวฉีด สี่แปด เออให้ลดให้หมื่นหนึ่งเออหมื่นหนึ่งเลย เพิ่นลดให้หมื่นหนึ่งตัน เนื้อบางเนื้อดี หนังบางเนื้อดี เขาจะได้สี่แปด อันที่บ่ได้กันจักบาทลูก เขาเขาให้เท่าไหร่ โอ้ไก่สิได้กันละเขาให้สี่สองบ่ได้กันมันควายใหญ่ควายแก่อายุใดพี่น้อง เขาเอ่นว่าเขาบีเบื้องหนังและหนังมันบางเขามักมักเวียดพี่น้องเนาะแต่ว่ากับบ่ทันให้กันบ่ทันใดราคากันอยู่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สี่สิบแปดได้พี่น้อง เอาไปเป็นพอพันธุ์ก็ได้ตัวนี้เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นได้อยู่ได้พี่น้องขาใหญ่แข้งใหญ่ต้นโตดีโตประคอข้อไปเข็งพูดอะยาวอาลาดสี่สิบแปดเนาะลูกเนาะอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกอ่ะขออนุญาตบ่สะดวกเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรอันนี้คือราคาควายพอพันธุ์บักใหญ่ดิพี่น้องเนาะสี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้ให้เฮาฮู้ราคาซื่อๆมื้อนี้พี่น้องเนาะเอามันมาได้อลูกเด้อ ใหญ่ๆเฮาขออนุญาตเปิดจังใดนี่
ครับ
เปิดจังใด
เปิดไป สามสิบเจ็ดหัวหน้า
อันนั้นบ่ลูก
ครับลูกแม่
อุ้
ลูกเก่าเจริญ
ยพี่น้อง ปาดแม่ลูกลูกแม่แม่บักใหญ่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้คือเป็นตาออนซ่อนเถอะพี่น้อง
เนาะ
เป็นตาออนซ่อนแฮงพี่น้อง
แต่กี้มันเป็นข้วยแสนเขา
เนาะควายแสนเขาเนาะ
มานี่ไปเฮ็ดดังดังมันบ่ดีว่านะ
โอ้แม่นั่นบ่
แม่มัน
โอ้แม่ดังบ่ดีแต่ว่าก็โตมันได้เนาะมันบ่บ่เกี่ยวกับพันธุกรรมพี่น้องดังน่ะบ่เกี่ยวกับพันธุกรรมแม่บักใหญ่พี่น้องสูงหนึ่งร้อยสี่สิบได้พี่น้องเนาะสูงนี่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบบวกได้เลย
แม่ แม่ มันเป็นเอกของมันมัน ครับ
แม่บักใหญ่พี่น้องลาลูกสาวพี่น้องจุดเด่นคือลูกสาวลูกสาวงามงามพูดอ่ะ
ลูกเก่าเจริญ
ลูกก้าวเจริญได้พี่น้องลูกสาวเพิ่นน่ะสีสันดีๆเหลืองอุยหุยได้พี่น้องสามสิบห้า
ครับ
บุ้ยพี่น้องราคาควายเป็นตาเลี้ยงผู้ใดสนใจเลี้ยงควายตัวนี้คู่นี้โคมนี่ตอบโจทย์ได้เลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรน้ำผู้เสียไล่
อ๋อนี่นี่โอเคมาน้ำกันโอ้ลูกชายมาน้ำกันจากศรีสะเกษเพิ่น
ครับลูกชายครับครับ ครับ
โอเค
อ่าคอว่าง
มันมาเด้อครับผม
คอว่างยโสเนี่ย
ขออ๋อขอว่างขอว่างจะโซทอนเฮาขอว่างจะโซทอนเสียเว <coughs> มาเบิ่งเพิ่นจีบกัน มาเบิ่งเพิ่นจีบกัน <laughs> ผู้ซอยวี่ผู้ซอยวี่มาจีบ
มักคนมีหนวด
<laughs> มาคนมีหนวดโอ้ยมันออกสื่อได้ <laughs> เออจีบขึ้นจีบลงอยากได้จังไดคู่นี่เฮา
จีบจีบขึ้นจีบลงเลย โอ้ยอย่างนี้ตัวนี้หกหมื่นกว่าเนี่ยครับ
โอ้ตัวนี้
ครับผมสองตัวครับพ่อ
สองตัวหกหมื่นกว่าแน่เพิ่นว่าแต่ว่าเลยหกหมื่นไป
หลายบ่
ได้เลยเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนั้นงามเนาะหอยเวเนาะ
เลยหกหมื่นขายครับ
ต่อรองกันอยู่ขากันอยู่สองพัน
นั่น งามงามพี่น้องนั่น
สามหมื่นเจ็ดครับตัวนั้น
ลูกลูกสาวก็งามพี่น้องลูกสาวก็งามแม่ก็งามพี่น้องเนาะสุดยอดเลยนี่ราคามาเอาน้ำเพิ่น
ตัวไหนสามหมื่นห้าอยู่ ยอมยอม
คู่นี้หกหมื่นเพิ่นว่า
เรืออยู่
อ่ะ
เดี๋ยวเมีย
สิขายก่อนคันบ่ให้สิขายก่อนเด้อ่ะขออนุญาต
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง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 สอง
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดสามแปดเจ็ด
เจ็ดสามแปดเจ็ดจากข้อว่างยโสธรเฮาพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกแม่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะต่อรองได้
ครับผม ครับครับ
สามสิบเจ็ดบ่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดแต่ว่า
คนไหนสามสิบห้าครับขาย
เพิ่นให้สามสิบ
บ่
เงิน
ห้าอยู่เพิ่นขาย
ได้ขายก็ไปตายหั่งคือเก่า
<laughs> อันนี้หกหมื่นนะพี่น้องสองตัวหกหมื่นอ่ะ
เช็ดเช็ด
มันหมานครับผมอัน
จ้างสี่ห้าร้อยนี่บางไหน
พยาบาลอันเว่อันโตใหญ่ๆผูกอยู่รถอันห้อยหมูจักบาทแม่บักใหญ่แม่สาวนี่คือจังหวะของห้อยเว่
บ่ครับบ่แม่น
เอ้าบ่ของอันผู้ซอยเว่ว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ใหญ่ๆ
บ่มีผม
บ่มีบ่โอ้บ่มีเนาะเอาบ่แม่นครับซั่นบ่แม่นเพิ่น
บ่บ่อาจารย์ยอม
<laughs> อันมาล่ำเฮาได้มาจักตัวครับมื้อนี้ เฮ้
ไปหลายไปหลาย
สิบตัวปาดเหลือจักตัวล่ะ เหลือสามอันนี้แม่แยกลูกเนาะอันนี้แม่แยกลูกพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้จังไดแม่แยกลูกนี่
แม่มัน
สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้แม่แยกลูกเด้เพิ่นได้อยากได้สามหมื่นพี่น้องแม่บักใหญ่สูงแต่ว่าบ่สูงแฮงแต่ว่าโตใหญ่พี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าอ่างดีเนาะ
ตัวนี้กว้าง
เป็นควายอ่างดีกว้างดีแต่ว่าบ่สูงสูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่แต่ว่าอ่างนี่เป็นตานายอ่างลึกแฮงเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ใดเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นหมอลำ อ่าอีหยังก็ดาวจรัสแสงเพิ่นอ่าดาวจรัสฟ้าไหม อันหมอลำอีหยังอนันต์อนันต์น้อยดาวจรัสฟ้าเพิ่นพี่น้องเนาะ หมอลำอนันต์เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นซื่อๆแม่พันธุ์นี่พี่น้องเนาะใหญ่ยาวงามถ้าอ่างดี เป็นแม่พันธุ์ใดพี่น้องสามหมื่นซื่อๆพอพันธุ์ล่ะพอพันธุ์เท่าใด ห้าหมื่นพอพันธุ์นี่ห้าหมื่นพี่น้องโตบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะโอ้อัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องเนาะอัตลักษณ์ได้ห้าหมื่นโตปะคอข้อปะเข็งหนาเบิงกระบาลเพิ่นพี่น้องกว้างสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกพี่น้องตัวนี้ของหมอลำอนันต์เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดพอพัน ห้าหมื่น สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่คือควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะควายใหญ่ควายงามเพิ่นตอนซ่อนเบิ่งนมงามงามเนาะ นมงามนี่นมงามเขาเอิ้นว่าควายนมดีนะให้ลูกดีอ่ะ หมอลำอนันต์ขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้ ศูนย์แปดเก้า ห้าเจ็ดสี่ ศูนย์เก้าแปดหกพี่น้องแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์สองตัวตัวนี้ ห้าหกบ่ ห้าหมื่นตัวนี้สามหมื่นพี่น้องต่อรองเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อไข่กับแม่คอกแม่ไข่แม่พันธุ์ได้สบายหมอลำอนันต์ดาวจรัสฟ้าดีเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม สุดยอดสุดยอดพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูพุทธกะพ่อได้ซื้อได้ขายเพิ่นว่าแต่ว่าควายบ่หลายเด้อพี่น้องควายเริ่มน้อยลงราคามันก็ยังหน่อยอยู่แต่ว่าควายบ่หลายเด้อพี่น้องเนาะควายมื้อนี้ถือว่าบ่หลายโอ้แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเนาะแม่พันธุ์บักใหญ่มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับ
ครับผม
คือมาใหญ่เถอะเนาะปาดพี่น้อง
เออ สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสาม
สามสิบเก้า
สามสิบเกือบร้อยสี่สิบเนาะ
เพิ่นมาวัด ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบเลยพี่น้องแต่ว่าท้องที่พี่น้องเอ้ยอ่าง
สามแปดครับ
อ่างใหญ่ครับพี่น้องเนาะเปิดจังได
เปิดสี่สอง
สี่สิบสองอ่างขนาดเลยพี่น้องอ่างใหญ่ขนาด สูงบ่หลายแต่ว่าอ่างนี่สุดยอดเลยพี่น้องเป็นแม่พันธุ์ใดเลยพี่น้องเนาะเอาตีได้ทุกสายเนาะ
ครับ
ตีมาเป็นสายเหนือกับบ่ขาดทุนเพราะว่ามันอ้วนพี่น้องเบื้องหลังเพิ่นว่ามันเป็นแปด
ประมาณแปดเดือน
อุ้ยมันแปดเดือนแล้ว
ครับผม
กระย้อนเพิ่นเอ็นลงเนาะ
เออ
โอ้กระย้อนทองเพิ่นเอ็นลงพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทองแล้วแปดเดือนสีออกแล้วพี่น้องใกล้จะออกแล้วใกล้สิได้กินน่องแล้วพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเนาะพูดอ่ะ ท้องแล้วแปดเดือนอุ้ยพี่น้อง เอาไปกินน่องได้เลยควายงามเพิ่นพี่น้องป้าดพี่น้อง สี่หมื่นสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะสี่สองสิบ่
ครับผม
สี่สองมันเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์สองพี่น้องควายใหญ่ท้องแล้วแปดเดือนใกล้สิได้กินน่องแล้วพี่น้องเอาไปกินน่อง
ครับ
อันควายแนวนี่ใจลูกบ่ต้องห่วงพี่น้องรับรองเลยบ่ต้องห่วงควายอ่างดีตัวยาวอาลาดสายสี่สิบสองเปิดไว้ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สวัสดีครับห้อยเอห้อยเอร้อยเอ็ดเสียเอร้อยเอ็ด ได้ควายพอพันธุ์มาฝากพี่ตอนน้องเบิ้งกระบาลเพิ่นพี่น้องเขาเพิ่นหน้าเขาเปิดกว้างดีสูงดีสูงสี่ได้เนาะ
สูงร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ความสูงเพิ่นเบิ้งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องการยืนเบิ้งบักพร้าวเบิ้งอ่องข้อเพิ่นอัตลักษณ์ได้เลยดำมืดแต่ว่าอายุบ่ทันหลายเนาะแต่ว่าโตใหญ่พี่น้องเนาะโตใหญ่
ประมาณสามปีกว่าครับ
โอ้สามปีล่ะ
สามปี
โอ้สามปีกว่าละห้อยเอเปิดไว้จังได
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันได้พี่น้องอ๋อสวัสดีครับผมตัวผู้งัวควายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่นสามปีแล้วพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอันนี้ของเสียเอห้อยเอร้อยเอ็ดเพิ่นพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อคุ้มฝูงได้ได้เลยพี่น้องเนาะอ้าวต่อรองเอา เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองแล้วพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้อยเอร้อยเอ็ดเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้อยากขายควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็โทรมาหาเพิ่นได้เพิ่นจะไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้คันอยากได้ควายงามควายแม่พันธุ์ก็ได้เนาะโทรมาเบอร์นี้ได้เพิ่นสิหาให้งามๆพี่น้องเนาะมันมาเด้อเสียเด้อมันมาครับผมขอบคุณหลายๆ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรชิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ